กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ คือองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระมีหน้าที่ในการจัดสรรคลื่นความถี่ และกำกับดูแลการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง กิจการวิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เราจะคุ้มครองประชาชน ผู้บริโภคให้ได้รับความโปร่งใสและเป็นธรรม เพราะเราตระหนักดีว่าการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นช่องทางใด สามารถเปลี่ยนคุณภาพชีวิตคนไทยให้ดียิ่งขึ้นได้ ภายใต้การดำเนินงานตามแผนแม่บททั้งสามแผน เพื่อให้คนไทยทุกคนเข้าถึงการสื่อสารได้อย่างเท่าเทียม กสทช ประกอบไปด้วย คณะกรรมการ สิบเอ็ด คน และได้แบ่งบทบาทหน้าที่กรรมการเป็นสองชุดคือ กสท คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ กทค คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม โดยทำหน้าที่กำหนดนโยบายและตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญร่วมกัน และมีสำนักงาน กสทช เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบงานธุรการและการปฏิบัติงาน โดยเลขาธิการ กสทช เป็นผู้ดูแล ซึ่งบทบาทหน้าที่ของ กสทช มีดังนี้ ด้านกิจการกระจายเสียง เราจะกำกับดูแลและจัดระเบียบการแพร่สัญญาณวิทยุกระจายเสียงให้มีประสิทธิภาพ ไม่ทับซ้อนหรือรบกวนกัน เพื่อให้คนไทยทุกคนได้เข้าถึงข่าวสารด้วยเนื้อหาที่เหมาะสมได้ตามต้องการอย่างทั่วถึง ยังประโยชน์ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สาธารณะ และบริการชุมชนอย่างแท้จริง ด้านกิจการโทรทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะปรับเปลี่ยนการแพร่สัญญาณภาพจากระบบอนาล็อกสู่ระบบดิจิตอลด้วยมาตรฐาน ดี วี บี ที ทู ซึ่งเป็นระบบโทรทัศน์ดิจิตอลคลื่นความถี่ภาคพื้นดินที่ทันสมัย โดยเป็นมาตรฐานร่วมของภูมิภาคอาเซียนในอนาคต ให้สัญญาณภาพโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลที่คมชัด จาก หก ช่องรายการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในปัจจุบัน สู่ สี่สิบแปด ช่องในระบบดิจิตอลพร้อมสาระที่หลากหลาย และ เจ็ด รายการที่ผู้ชมจะต้องได้รับชมอย่างเท่าเทียม นอกจากนั้น กสทช ยังคุ้มครองผู้บริโภคด้วยการกำกับดูแลเนื้อหาสาระของรายการ เพื่อให้คุณมั่นใจว่า เนื้อหาสาระที่ได้เป็นประโยชน์และเหมาะสม ด้านกิจการโทรคมนาคม จากระบบโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานภายในบ้าน ได้พัฒนาสู่โทรศัพท์เคลื่อนที่และอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สาย ที่สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา และด้วยความเร็วที่สูงขึ้นทำให้ใครๆก็สามารถใช้ได้ในอัตราค่าบริการที่ถูกลง กสทช ยังทำหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่เพื่อเพิ่มช่องทางการสื่อสารให้คุณสามารถรับส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วด้วยบริการสื่อสารที่ทันสมัยเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ ด้านการดูแลสังคมด้วยการนำเทคโนโลยีไร้สายความเร็วสูงมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดหลากหลายโครงการเพื่อสังคมจึงถือกำเนิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาทางไกลที่จะทำให้การศึกษาไทยก้าวไกลและเท่าเทียม การแพทย์ทางไกลจะสร้างประโยชน์ไม่ใช่เพียงแค่ผู้คนในเมือง และผู้พิการจะได้สัมผัสความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยีการสื่อสารได้ไม่แตกต่างจากเราทุกคน และไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนศูนย์อินเทอร์เน็ตชุมชนก็จะไปถึง นอกจากนั้นเรายังได้จัดตั้งศูนย์สายลมสถานีแม่ข่ายวิทยุสมัครเล่นโครงข่ายสำรองในยามเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินมีหน้าที่ประสานงานกับอาสาสมัครเครือข่ายนักวิทยุสมัครเล่นทั่วประเทศ ที่จะคอยเฝ้าระวังภัยและเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที และเมื่อประชาชนประสบปัญหาต่างๆในการใช้งานจากกิจการสื่อสารที่กสทช.กำกับดูแล สามารถร้องเรียนมาได้ที่ สายด่วนโทรฟรี หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เอส เอ็ม เอส อินเทอร์เน็ต หรือทางไปรษณีย์ วันนี้เรา กสทช.จะมุ่งมั่นนำการสื่อสารมาพัฒนาเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติอย่างยั่งยืน